แม่สมควร จันทรพิรักษ์พร้อมบุตรหลาน ประธานอุปถัมภ์ แม่สมปอง เจือจันทึกพร้อมบุตรหลาน ร่วมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ บูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปี หลวงพ่อธัมมชโยวัดธรรมกาย ชาวบ้านมะเกลือเก่าชาวอำเภอสูงเนินชาวจังหวัดนครราชสีมาร่วมแห่กฐินวัดสว่างบูรพารามวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่วัดสว่างบูรพารามตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา งานกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พุทธิกชนชาวพุทธนะครับเต็มพื้นที่ วัดสว่างบูรพารามด้วยบารมีของพระครูสิริภัทรประยุตรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าอาวาสวัดสว่างบูรพารามลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์นะครับมาเต็มบริเวณวัดเลยนะครับภาพแห่งความชื่นใจนะครับ กฐินทานงานบุญสืบสานประเพณี วัดสว่างบูรพารามตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา สูงเนินบ้านฉันครับเรามาเก็บบรรยากาศวันนี้สามวัดนะครับ วันที่สามนะครับยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ
ใส่ศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อแม่ที่ครับจังหวัดสุพรรณบุรีสนุกสนานกันต่อโรเรื่อง ผลงานการเก่าๆ คือไหน
เดินบ้านฉันครับเราอยู่ที่วัดสว่างบูรพารามกุดผงนะครับมะเกลือเก่า ตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา สูงเนินบ้านฉันครับ
ชาวบ้านวัน ใหม่ รักษาไว้ประเพณีอันดีงาม สาวเอ้ยมีสู้แล้วบ่ อายอยากขอเขียนผู้สาวไทย มาแล้วผู้สาวยายแก่โอ้ยน้องเป็นเห็นใจ โอ้สงสาร
คณะยติธรรมธรรมกายก็มาร่วมด้วยนะครับ
มาเป็นมือแก่ทาง บ่มีผู้ใดได้เลยไอ้ โอ้ โอ้นี่ โอเดสาวผู้ไทยโอเดสาว
บ้านฉันครับอยู่วัดสว่างนะครับวันนี้อบอุ่นภาพแห่งความ
ผู้ไทย
ประทับใจนะครับที่วัดสว่างบูรพาราม ด้วยบารมีของหลวงปู่ใหญ่ของเรานะครับพระครูสิริพัฒน์ประยุทธ์นะครับเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าวัดวัดสว่างบูรพารามนะครับ
ปากใหญ่มาหอดแล้วปากใหญ่มาหอดแล้ว
พี่น้องต่างประเทศด้วยนะครับมาเดินร่วมแห่
จังหวะกินใส่ห้องเรือจังหวะกินใส่ห้องเรือนั่นเอง
กฐินสามัคคี
เฮ้ยสาวผู้ไทยผู้ไทยหนอให้น้องคนข้าสาว ว่าไป ครับเจ้านั้น เทพมา งามเกียงกายงามลายสาวผู้ไทยคนตา เป็นเสือกับน้องลา ไออยากมาเป็นเคยผู้ไทย
สูงเนินบ้านฉันครับบรรยากาศวัดสว่างบูรพาราม กุดผงนะครับเป็นบารมีของหลวงปู่ใหญ่ของเรา
โอ เอ โอเอ โอเดสาวผู้ไทยเอ้ยโอเดสาวผู้ไทยเอ้ย เห็นเลยสาวผู้ไทยผู้ไทยดอกให้น้องคนมาสาจังไว้กินเกลืออาน้ำไก่ ผู้นั้นเอ้ย ลอยเอ้ยปลาขอยใหญ่มาหอดแล้วปลาขอยใหญ่มาหอดแล้วจังหวะกินใส่หอเรือจังหวะกินใส่หอเรือ นั่นเอง เห็นเลยสาวผู้ไทยผู้ไทยนอกให้น้องคนก็สาเดียวเขาค่อยเฝ้าไว้ท่าผู้นั้นเอ้ย ลอยเอ้ยบัดลามาหอดแล้วบัดลามาหอดแล้วจังหวะกินให้ห้ากินจังหวะห้าให้ห้ากิน พอยิ้มลาบานฉัน เจ้านางงามคือยังเทพมาสิบอกก่อน งามเกียงกาย งามลายสาวไทยคนตา น้ำเป็นเสือกับพันน้องลา ไออยากมาเป็นเคยผู้ไทย ไออยากมาเป็นเคยผู้ไทย แต่เราเปลี่ยนเป็นผลงานเพลงกันในช่วงนี้ วันจะเคลื่อนเดือนผ่านไป วันน้อยกว่าวันนานหนึ่งปี ปีแล้วปีเล่า อดีตที่เอามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเตือนนี้ คิดเพียงบ่อยย้ำบ่อยๆก็เหมือนเก่าทุกที ความชั่วของเขาลืมหมด ใจจะจดมองแต่ความดี โอกาสใหม่ เดือนสองปีไม่หมดสักทีรอให้เพื่อนที่ไป สาวเด็กไก่เด็กไก่เด็กไก่น้องใหญ่สาวไทยดวงดีจะไปถึงหัวเขาแนวหักเขาก็ยังบ่ทันดีสาวพี่แผลใจเขาแท้ไปของที่ใดหากหัวใจกันที่เรื่องกัน ของหลังที่มองหาขันดอกบ่ที่ได้หักไป อยากคนใจออกกำลังตรงหน้าเอาย้อนไปกันว่าลอยน้ำสงสาร สาวไทยช้ำเลือดช้ำน้อง แล้วแค่ทุกคน